อันนี้เป็นสต็อกออนไลน์นะคะ ส่วนใหญ่ก็ จะเก็บ เป็นสินค้านะคะ แล้วก็เขาจะมี เอส เค ยู ก็คือบาร์โค้ดไว้เลยนะคะ ล็อกนี้ล็อกนี้เวลาเขาหยิบเขาก็จะมายิงติดตรงนี้ นะ ก็จะมีเสื้อมีกางเกงตามแบรนด์นะคะ และเนี่ยก็คือจะเป็นสต็อกใหญ่มากนะ ก็มีประเภทของสินค้ามากมายนะคะ สินค้าหมดอ่ะเราถ้าสมมติมีบาร์โค้ดนี้ใช่ไหมคะ สินค้าหมดเขาไปยิงในนี้ก็ต้องหมด แต่ถ้าเกิดว่าเราเอา stock report มาดู เอ๊ะ สินค้ามีนับห้าชิ้นกับโค้ดตรงนี้ต้องมีห้าชิ้นเท่ากันหรือไม่ใดๆนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีโค้ดระบุ แล้วก็ ลิงก์กลับเข้าไปใน report ทุกๆครั้งที่หยิบนะคะ ก็จะได้ ไม่มีปัญหา อืม อันนี้ค่ะก็เป็นสต็อกเขานะคะ เราก็จะวางใน shelf ต่างๆ อันนี้พอเราใช้ซัพพลายเออร์ในการช่วยทำนะคะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่ มีระบบ มี shelf ให้วางอย่างมากมาย สมมติวันนี้คุณขายดี หนึ่งหมื่น ชิ้นต่อวันใช่ไหม คุณก็ shelf นี้ สมมติวันหนึ่งคุณมีแสนชิ้น เขาก็ยังมีพื้นที่ให้คุณอยู่มากมาย แบบนี้นะคะ เนี่ย บางทีการจ้างคนซื้อพื้นที่เช่าวางเองก็อาจจะ ในช่วงแรกของการลงทุนธุรกิจอะค่ะ เราต้องวางแผนการใช้เงินที่ดีที่สุดเร็วที่สุดเนาะ แล้วก็ขายให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปลงทุนอะไรเยอะแยะ บางคนไป สร้างโกดังก่อน ซึ่งจริงๆบางทีตอนนี้ค่ะ สมัยนี้มันง่ายกว่านั้นเยอะเนาะ เนี่ยมีของมากมาย เนี่ยสำหรับคนขายเสื้อผ้าออนไลน์อะไรเงี้ย เขาก็จะใช้พวกนี้ในการช่วยนะคะ สนใจอยากจะวางระบบ แล้วก็อยากได้ซัพพลายเออร์ในการช่วยแพ็คของวางของอะไรเงี้ยค่ะ สั่งได้ถามได้นะคะ ค่ะแบรนด์เนมแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ทางครูนะคะเป็น consult ให้อยู่นะคะ วันนี้เราก็มาทำการนับสต็อกที่นี่กันเนาะ วันนี้นะคะครูหมวยนะคะก็มานับสต็อกนะคะ ให้กับแบรนด์ใหญ่แบรนด์หนึ่งเนอะที่เขาใช้ ผู้ช่วยเขาเรียกว่าซัพพลายเออร์นะคะ ในการที่แบบทำของส่งให้เขาไม่ว่าจะเป็นรับออเดอร์ ship order นั่นเองนะคะ ซึ่งแบรนด์แบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากเมืองนอกนะคะ การที่เราต้องต้องนับสต็อกทุกปีเพื่อให้มั่นใจว่าของที่มีอยู่ในระบบของเราเนี่ยกับของที่เราส่งไปให้โกดังเนี้ยทำครบถ้วนหรือไม่ขั้นตอนการทำนะคะ ก็คือ หนึ่ง ทำ report ก่อนนะคะ confirm กัน สองนะคะ ก็จะต้องชนกันว่า เอ๊ะ รายงานเนี่ย ณ วัน cut off เนี่ย ณ วันที่ตัดรอบเนี่ย ตรงกันหรือไม่ แล้วมีการขายหลังวันนั้นเนี่ย เราจะ freeze กันไว้ก่อนไหม หรือว่าเราจะ continue ไปเรื่อยๆ แล้วจะเอามาใช้ในการ reconcile นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเดินตรวจนับ โดยการตรวจนับนะคะ ปกติเนี่ยเราก็จะทำกันทุกๆปี โดยเรียนเชิญผู้สอบมาด้วยมาตรวจนับด้วยกัน ตอนที่ audit เข้าเราก็จะอาจจะมีการนับ หรือในบางธุรกิจนะคะ เราก็จะนับทุกๆเดือนเพื่อ ensure ว่าของเหล่านั้นนะคะ มันมีการตรงกันหรือไม่ ถ้าไม่ตรงจะต้องมีการตกลงกันว่าใครจะชดใช้ค่าเสียหายที่ stock loss หวังว่านะคะคลิปนี้จะทำให้คุณเนี่ยมี inspiration เล็กๆนิดนึง เอ๊ะฉันเป็นนักบัญชีเนี่ยฉันยังไม่เคยนับสต็อกเลย และความรู้เนี้ยมันเอาไปต่อยอดอะไรกับคุณได้ ต่อยอดในหน้าที่การงานได้ไหมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับการดำเนินการของคุณค่ะ วันนี้ก็มานับสต็อกนะคะของแบรนด์ใหญ่แบรนด์หนึ่งนะคะว่า เขามีการ เอ่อ